สวัสดีค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะก็มาดูผลผลิตของเรานะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ตอนนั้นน่าจะสักประมาณสองสัปดาห์ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่เราบังคับให้เขาออกปลีกลางลำต้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วเรียบร้อยนะคะว่าไอ้ที่ชี้ออกมาจากกลางต้นนั้นน่ะ ก็คือเครือมันนั่นเองนะคะ เครือที่มี อ่า ลูกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นับได้นะคะ ก็มีอยู่หกหวี หกหวีในแต่ละหวีเนี่ยมีสิบหกลูกนะคะ สิบหกลูก ข้างหน้าเนี่ยจะสิบ ข้างล่างจะหกนะคะ อ่า ไซส์ อ่า ให้ดูจากนิ้วโป้งนะคะ ก็คือจะยาวกว่านิ้วโป้ง ขนาดนะคะก็จะพิเศษกว่าที่ อ่า ออกตามปกติอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือออกตามปกตินะคะ คือออกที่ปลายเขานะคะ อ่า ดูน่าจะสักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หวีนะคะ แต่ละหวีเนี่ยก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ลูกนะคะ อ่า อันนี้ก็คือที่ออกตามปกตินะคะ วัดให้เห็นเลยชัดๆเลย สาเหตุที่เขาอุดมสมบูรณ์กว่า กว่าเพื่อนที่ออกตามปกติก็เพราะว่าแทนที่จะลำเลียงขึ้นไปข้างบนก็มาลำเลียงออกกลางต้น คือแบบออกมาถึงครึ่งต้นแล้วเขาก็มาหาที่ที่ผลเลย เดี๋ยวเราจะได้ผลออกมาแล้วปุ๊บ ก็คือเครือคือหวีนี่แหละค่ะ เราก็จะไปตัด ไปตัดก้าน ก้านกล้วยนะคะ ก้านกล้วยออกให้เหลือสักประมาณ สี่ถึงห้า ก้านนะคะ ประมาณนี้ เพื่อที่ตัดวงจรการลำเลียงแร่ธาตุขึ้นไปเลี้ยงใบ อ่า พอใบไม่มี หรือว่าใบมีน้อยนะคะ แร่ธาตุก็จะมากองอยู่ที่ตัว อ่า กล้วยของเรานะคะ กล้วยก็จะลูกโตนะคะ กล้วยก็จะลูกโต อ่า อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ คนปลูกสวยไหมคะ <laughs> อ่า ไม่ใช่ ก็คือกล้วยสวยไหมคะ กล้วยสวยไหมเอ่ย อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ฟังแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ